จากลุมพินีวัน ฉันเดินทางต่อมายังเขตคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย เพื่อดำเนินตามรอยบาทพระศาสดา ไปสู่พุทธสถานที่สำคัญยิ่ง ต่อการกำเนิดเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา คือ พุทธคยา แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่สังเวชนียสถานแห่งที่สอง ฉันได้มีโอกาสตามรอยบาทพระศาสดา พร้อมท่านด็อกเตอร์พระมหาสุวิทย์ธรรมสิริ จากวัดไทยพุทธภูมิ ไปยังสถานที่ที่สำคัญต่อการแสวงหาหนทางบรรลุธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือสถานที่บำเพ็ญทุกรกิริยาที่เขาดงคสิริ เราใช้การเดินเท้าขึ้นภูเขา ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว ตลอดทางเราได้เห็นทุกขเวทนาของชีวิต ผ่านสายตาของชาวบ้านที่นั่งรอขอทานอยู่ ซึ่งทำให้เราได้สัจธรรมความทุกข์หลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ซึ่งหากจะคิดให้กว้างออกไป เราอาจจะหาคำตอบเรื่องความไม่เท่าเทียมของการเกิดมา และตลอดเวลาเราก็มักเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเสมอ นั่นก็เป็นสาเหตุทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ในอีกแง่มุมความคิดที่ได้จากท่านด็อกเตอร์พระมหาสุวิทย์ธรรมสิริ คือการขอทานมีขึ้นจึงมีผู้ให้และผู้รับเกิดขึ้น ซึ่งการขอทานอาจมีหลากหลายรูปแบบ ทุกชนชั้น ทุกเชื้อชาติ แม้จะไม่ใช่รูปแบบของการขอทานอย่างที่เราเห็นในอินเดียก็ตาม หากมีผู้ให้และมีผู้รับ ความหมายก็ไม่ได้แตกต่างกัน ฉะนั้นเราควรมองและเข้าใจอินเดียอย่างที่อินเดียเป็น มิใช่มองอินเดียอย่างที่เราอยากให้เป็น เพราะนั่นอาจทำให้เราเป็นทุกข์ได้ เราเดินทางถึงบริเวณถ้ำได้พบกับญาติธรรมชาวศรีลังกากลุ่มใหญ่ที่กำลังสวดมนต์เสียงดังและไพเราะ เราได้เข้าไปบริเวณถ้ำที่พระพุทธองค์ทรงนั่งบำเพ็ญทุกรกิริยาทรมานตน เป็นเพียงถ้ำเล็กๆที่มืดมิด แทบไม่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ภายในมีรูปปั้นพระมหาบุรุษ ปางบำเพ็ญทุกรกิริยาหนึ่งองค์ ซึ่งร่างกายผายพร้อม เห็นซี่โครงแทบทุกซี่ สื่อให้เราได้เห็นถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับพระพุทธองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้ การทรมานตนนี้มีระยะเวลายาวนานถึงหกปี ก่อนจะค้นพบว่านี่ไม่ใช่ทางแห่งการดับทุกข์ที่พระพุทธองค์กำลังแสวงหา จากนั้นเราเดินทางต่อไปยังบ้านของนางสุชาดา ผู้ถวายข้าวมธุปายาสอันปราณีตแด่พระพุทธองค์ ซึ่งเป็นอาหารมื้อแรกหลังจากพระพุทธองค์ละจากการทรมานพระวรกาย และเป็นมื้อที่สำคัญมาก เนื่องจากเป็นอาหารที่เป็นปัจจัยให้พระพุทธองค์ได้ถึงซึ่งกิเลสนิพพาน คือการดับไปของกิเลสต่างๆ และไม่กลับมาเกิดอีกเลย นางสุชาดาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลาย ดังที่นางได้ปรารถนาไว้เมื่อครั้งอดีต จากนั้นฉันเดินทางต่อมาที่พุทธสถานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งได้ถูกบรรจุเป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเภทมรดกทางวัฒนธรรม เมื่อมาถึงสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าฉันคือ มหาเจดีย์พุทธคยาที่ยิ่งใหญ่ สวยงาม และทรงพลัง จากหลักฐานการสร้างและการมีอยู่ สื่อถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งอดีตกาลกว่า สองพันห้าร้อย ปี ภายในพระบรมมหาเจดีย์พุทธคยาแห่งนี้ ได้ประดิษฐานพระพุทธเมตตาเป็นพระประธาน ชาวพุทธไทยเรียกว่าพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร ซึ่งเหล่าชาวพุทธจากทั่วถิ่นต่างหลั่งไหลกันเข้ามาสักการะอย่างไม่ขาดสาย บ้างสวดมนต์ ทำสมาธิ บ้างถวายดอกไม้ ถวายผ้าจีวร อย่างที่ฉันและคณะได้ถวาย ณ ขณะนั้นท่านด็อกเตอร์พระมหาสุวิทย์ได้นำกล่าวถวาย และแนะนำให้เราได้ระลึกถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐ ได้อยู่เบื้องหน้าของเรา และเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พร้อมได้ถวายผ้าจีวรแด่พระพุทธองค์จริงๆ นั่นเป็นความซาบซึ้ง ตื้นตัน และปลื้มปิติที่อธิบายได้ยากยิ่ง นอกจากเจดีย์พุทธคยาแล้ว ยังมีจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คือต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระแท่นวัชระอาสน์ ซึ่งเป็นจุดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือนหกปีระกา คือวันวิสาขบูชานั่นเอง แม้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เป็นลูกหลานชุดที่สี่ของต้นเดิมในพุทธประวัติ แต่ความศรัทธายังคงอบอวลอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ให้ฉันเห็นผ่านชาวพุทธที่มาสักการะบูชา สวดมนต์ ทำสมาธิ เวียนเทียน ถวายดอกไม้ ปิดทอง และยังมีรูปแบบการบูชาในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธงฉับพลันนรังสี ผ้าที่ผูกตามเสาล้วนแล้วแต่เป็นการเคารพสักการะ และระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสมอ
ความเป็นสังเวชนียสถานนั้นจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าเราไม่รู้สังเวชนียธรรมสังเวชนียธรรมหมายความว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ไม่ใช่ตรัสรู้แบบฟลุกๆไม่ใช่เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลามาก็บรรลุเลยตรงกันข้ามเรามากราบมาไหว้ยังสถานที่ตรัสรู้เนี่ย เราจะเห็นความเพียรที่ยิ่งใหญ่ของพระมหาบุรุษพระองค์นี้ ทรงละเวียงวังละสิ่งที่มนุษย์ละได้ยาก นั้นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เนี่ย น่าจะทำให้เราฉุกคิดถึงสังเวชนียธรรมคือการศึกษาแบบเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ศึกษาแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ใช่ศึกษาแบบอาศัยโชคช่วยแต่ศึกษาแบบเอาชีวิตเลือดเนื้อเป็นเดิมพัน เราชาวพุทธได้ศึกษาอย่างนี้แล้วหรือยัง พระไตรปิฎกได้อ่านวันละกี่บรรทัด สถานที่ควรมาอย่างนี้ท่านได้มาแล้วหรือยังและที่สำคัญคือได้คิดจะมาไหม หรือคิดจะไปเฉพาะอาหารหูอาหารตาไปในประเทศที่ศิวิไลทั้งหลายที่เราไปแล้วไปดูแล้วก็ไม่ให้สติไม่ให้ปัญญาอะไรเลยตรงกันข้ามกับให้แต่ความทะยานอยากแก่เรา นั้นสังเวชนียสถานที่ตรัสรู้เนี่ย จึงเป็นที่ที่ควรมาอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวพุทธ เมื่อมาครั้งใดจะอิ่มเอิบปราบปลื้มปิติ แม้มีผู้ไปสร้างสิ่งจำลองเจดีย์จำลองพระพุทธรูปจำลองพระแท่นจำลองก็จะไม่ได้ความรู้สึกอย่างนี้ที่แห่งนี้เป็นที่เดียวในโลกที่มาแล้วเกิดความดื่มด่ำประทับใจ จะนำพาให้ผู้มานั้นเกิดความซาบซึ้งเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนให้ได้มีกำลังในการศึกษาและจะได้รับรสคือความสุขอย่างแท้จริงในโอกาสต่อไป
จากบทสาธยายธรรมสู่คำถามของหลวงพ่อโกวิททำให้เราได้ฉุกคิดว่าเราได้ทำสิ่งต่างๆที่เราอยากจะประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่ด้วยความเพียรหรือเอาจริงเอาจังกับมันมากแค่ไหน เราได้ทุ่มเทอย่างสุดแรงกายแรงใจและสติปัญญาที่เรามีอยู่เต็มที่แล้วหรือไม่ ตัวอย่างพระพุทธองค์ที่ประเสริฐได้ประจักษ์ให้เราได้เห็นแล้วว่าการจะบรรลุถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จนั้นไม่ใช่ได้มาง่ายๆเลย ฉันเป็นคนหนึ่งที่มาพุทธสถานพุทธคยาแห่งนี้เป็นครั้งแรก ก็ได้ดื่มด่ำซาบซึ้งใจเป็นที่สุด ต่อความกรุณาความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ ที่ทรงเพียรพยายามจนค้นพบ และเป็นแบบอย่างที่ประเสริฐแก่คนทั้งโลกสืบมา